นะครับ คลิปนี้นะคะสืบเนื่องมาจากว่าต้องการทิ้งขยะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดการกับเจ้าขวดพวกนี้ แน่ นึกว่าเราเป็นขี้เหล้าละสิ จริงๆเราไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย คือต้องการสะสมขวด แต่เนื่องจากว่าหอก็มีที่อยู่จำกัดก็เลยเอามาวางรวมๆไว้ตรงนี้ ก็จะสังเกตได้ว่า J&B สีซีดไปแล้วนะคะ เพราะว่าโดนแดด ตอนนี้เนื่องจากว่าปริมาณเพื่อนที่ดื่มเนี่ยมีเยอะมากๆ เลยเข้าใจว่ากูไม่ต้องเก็บแล้วล่ะ ขวดเนี่ย เดี๋ยวมันก็มีมาได้เรื่อยๆ อันนี้เบสิกรู้จักกันอยู่แล้ว ทิ้งไปได้เลย อันนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้ว ก็ทิ้งไปได้ อันนี้ เพื่อนที่ไทยไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แปลกอะไรมาก แต่ตอนนั้นเหมือนเพื่อนว่าอร่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มัน Finest Oak น่าจะแบบออกแนว เหม็นๆกอสกอสหน่อย เหม็นไมโอ๊กนี่แหละ เป็นพวกไม่ค่อยมีคลาสนะ อันนี้ชอบมาก มีหลายขวดมากมาย อันนี้คอสโซ อร่อยอร่อย ชอบ โตเรส อันนี้นี่เหมือนคลับคล้ายคลับคาว่า ไม่ได้อร่อยอะไรนักหนาหรอก แต่ว่าชอบเพราะความที่มันชื่อว่าตอเรส รู้เลยดูว่าดูนักฟุตบอลคนไหน ที่ชอบมากๆอีก อันนี้ นี่ ถือว่าเป็น beer ขั้นเทพ เป็น beer ของเบลเยียมนะคะ แต่ว่าอร่อยมาก เป็น beer ดำ แต่อันนี้มันเสิร์ฟเป็นบลอนด์อันนี้ไม่ใช่ beer ดำ แต่ยี่ห้อนี้ beer ดำอร่อยจ้าบ จ้าบกู๊ด คาดว่าคงมีอยู่แถวนี้นั่นไง เจอแล้ว beer ดำของเรา นี่ตัวนี้บรุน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 อันนี้คือดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวพวก beer เบลเยียมทั้งนั้นเลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้ อย่างตัวนี้ดูเวล นะ ความ อร่อยของมันเนี่ย beer เบลเยียมเนี่ยมันมีกลิ่นหลากหลาย มีกลิ่นอยู่หลายกลิ่นด้วยกัน ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย 8.5% ครับ เล็บเมื่อกี้มันกี่เปอร์เซ็นต์วะบรุนบรุนเอาบรุนบรุนมัน กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย อ๋อ 6.5% ก็จะเห็นได้ว่าอย่างดูเวลอันเมื่อกี้นี้เนี่ย มันแรงกว่านะครับ ถามว่าชอบไหม beer เบลเยียมมันจะมีกลิ่นลักษณะเฉพาะตัวของมันอ่ะ มันจะหอมๆ อันนี้ beer เกย์นะครับ จริงๆแล้ว เป็น beer ผู้หญิงนั่นแหละ มันจะเป็น fruity เฉยๆอ่ะ ไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างแรง นี้ 3.5% แอลกอฮอล์ ออวาลออวาล ออวาลนี่ก็อร่อยนะ แต่แรงดี แรงใช้ได้เลย แต่เราก็เฉยๆนะ 6.2 อะไรอีก ชิเน่ก็ โออ่ะก็ดีอ่ะแต่ว่าไม่ได้ติดใจไม่เหมือนกับ เลฟ นะอันนี้ก็ 7% ไอ้นี่อันนี้นี่คือที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าชอบขวด คือไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตจำได้กอฟเฟลอันนี้น่าจะเป็นของเยอรมันไม่แน่ใจ น่าจะเป็นของเยอรมันไปซื้อที่ เยอรมันใช่แล้วของเยอรมันอันนี้ไปซื้อที่เยอรมันในห้าง ประมาณว่าเฮ้ยมา ไปเมืองเคิร์นใช่แล้วใช่แล้วไปเคิร์น แล้วก็แบบเฮ้ยไม่เคยกินยังไม่ได้กิน beer เคิร์นเลยก็เลยเอาว่าซื้อสักหน่อย อันนี้ชิเมก็เป็น beer เบลเยียมเช่นกันเห็นไหมแพรทรัพพิสไอ้ทรัพพิสเนี่ยขอให้สังเกตเพราะว่า ไอ้คำคำนี้มันหมายความว่า beer นี้เนี่ยมันถูกทำขึ้นใน โรงกลั่น ที่อยู่ในโบสถ์ประมาณนั้นน่ะที่เป็นแบบส่วนหนึ่งของโบสถ์อะไรอย่างนั้นน่ะอันนี้เห็นไหมครับ 9% ทีเดียว ไอ้พวกทรัพพิสเนี่ยติดอันดับต้นๆของ ความสุดยอดของ beer เนี่ยแทบทั้งนั้นเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ อันนี้นี่ก็ไอ้ที่ซื้อมาจากเคิร์นมันมี2รส นะ อันนี้โหยอันนี้แรงมากแรงสุดยอด เห็นไหมทรัพพิสอีกแล้ว เวสต์มอลต์กี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ 7% คือไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันมีหลาย เขาเรียกหลายเลเวล อันเนี้ยยังอ่อน 7% เองมันมีขึ้นไปถึง 11% ด้วย อันนี้แจ็คแดเนียลทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วแต่จะขอบอกว่าชอบนะเนี่ย ขวดนี้ชอบมากอาจจะยังเก็บไว้ก่อน เหล้ามันก็อร่อย whisky มันก็ดี ที่เหลืออะไรเนี่ย โหอันนี้นี่ชอบมากอันนี้ของโปรตุเกสเดี๋ยวก่อนเอื้อมไม่ถึงพอ